ทัวร์ธรรมานสาธุท่านนะครับ สาธุ ก็ได้ฟังจบไปหรือยังดรเบิร์ตเอ้พระอาจารย์ดรเบิร์ตสัญญาหลายครั้งแล้วเนาะ พูดจบไปกี่เรื่องแล้ว อ่า แล้วก็อย่างที่เห็นนะโยมอ่าเอามือลงก่อนก็ได้ ก็อย่างที่เห็นวัดเรากำลังสร้าง อ่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าพระอยู่ได้ไหมก็คืออยู่ได้ อ่า ถ้ายังไม่เสร็จนี้ก็อยู่ได้ อ่า สิ่งที่เราทำบุญนะ ก็คือทิ้งไว้ในพระพุทธศาสนา บุญจะเกิดตอนไหนโยม บุญเกิดตอนที่เราทำแล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้ามีพระมาอยู่หรือมีญาติโยมมาอยู่ บุญก็จะเกิดกับเราตลอดต่อเนื่อง เพราะบุญที่เราได้สร้างกุฏิสร้างวิหาร นั่นแหละบุญก็จะเกิดตลอด เพราะว่าพระมาจำพรรษาใช่ไหม ก็มีการภาวนาสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำอยู่แล้ว บุญก็จะเกิดกับเราตลอด ถัดไปก็ลาเจต อ่าคน คนถัดไป ฮัจจา เรียกชื่อยากหน่อย แล้วก็คนถัดไปก็ซาฮีน มาจากวัดอนันทา ตอนนี้มีอยู่ห้ารูป แล้วก็มีพระ อีกสามรูป ขอมา อาจารย์สุรชัยหนึ่งรูป แล้วก็หลวงพี่อีกประมาณสองรูป ก็จะรวมประมาณสักห้าหกรูป รวมทั้งหมดก็เป็นสิบกว่า สุดท้ายนี้ก็อาตมาและคณะสงฆ์ก็จะได้อ้างอิงเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พุทธพรชัย คืออายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ส่งผลสำเร็จ ทุกประการ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรม ก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน อาหลับตาลงสักนิด และแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงบิดามารดา นึกท่านได้ทำเอง และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผลบุญนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ อาต่อไปกรวดน้ำรับพรเด้อบัดนี้ อาสามเณรพร้อมกันยถานะ ปริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังเมวะชมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส เนจัง วุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ วันตุเต อิมินาปุญญา